สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่บอลเดอะฟ้ากับเกม FIFA 21 career mode ครับวันนี้เป็นวันที่โคตรจะตื่นเต้นเลยว่าตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมตั้งแต่เล่นมาเนี่ยวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ตื่นเต้นที่สุดเพราะเราได้เล่นเกม final สักทีครับและเป็นเกม final ที่ไม่ใช่แบบว่าอุ่นเครื่องนะครับผมแบบว่าลีกอุ่นเครื่องหรืออะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบว่า major นะครับ major tournament นะ นั่นก็คือทางด้านของ final คาราบาวคัพนั่นเองครับผม <laughs> บอกเลยว่า กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้จริงๆผมก็ไม่คาดคิดหรอกว่าทีมอย่าง Salford city จะเข้ามาถึงจุดนี้ได้นะครับแล้วก็เฮ้ยแปลกประหลาดแปลกใจมากๆว่ามันมาถึงได้อย่างไรนะฮะเดี๋ยวผมพาทุกคนย้อนกลับไปถึงราวแรกเลยหรือว่ารอบแรกนะครับว่ามันมาได้ยังไงกับมาชิงกับแอสตันวิลล่าเนี่ยครับรอบแรกเนี่ย เรา เจอกับทางด้านพอร์ตเวลครับชนะมา 2-0 นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้งานหนักอะไรครับต่อมานะครับเรามาเจอกับทางด้านของคิวฟรีนะครับ หรือว่าคาวฟรีเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็น่าจะเป็นทีมในลีกเดียวกับเรานั่นแหละก็ชนะไป1-0ครับรอบที่3ผ่านมาเราเจอวูฟแฮมตันอันนี้ถือว่าดวงแบบชะตาขาดแล้วนะคือแบบเป็นภาษาแบบคือแบบภาษาบ้านๆคือแบบเจอวูฟเนี่ยคือดวงกุดและชะตาขาดแล้วแต่ดันชนะมาได้ 2-0 นะครับผมก็ถือว่า ผ่านมาได้ไงก็ไม่รู้ครับมาสู่รอบที่4เนี่ยก็เจอทางด้านของ ทีมอย่างคริสตัลพาเลซครับอันนี้ก็เหมือนจะชะตาขาดแล้วนะ แต่ว่ายังรอดมาได้โดย 2-1 ครับแล้วก็รอบ quarter final รอบ8ทีมสุดท้ายครับมาเจอหน้าลิเวอร์พูลครับอันนี้คือแบบน่าจะโดนบทขยี้เป็นขี้แน่นอนนะแต่สุดท้ายเนี่ยชนะแบบเฉือนมาได้ 3-2 แบบหืดจับครับและมารอบ semi-final หรือรอบ4ทีมครับเจอทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับก็เอาชนะมาได้สกอร์รวม 3-1 นะครับเย่าเยือนนัดแรกชนะมาได้ 3-0 ครับก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยการเล่นในเพนินซูล่าและก็มา แพ้ในเกมของเกมเยือนนะครับก็ถือว่าสกอร์รวมเข้านะครับแล้วก็มาเจอกับแอสตันวิลล่านั่นเองนะครับผมเอาล่ะบอกเลยว่าค่อนข้างตื่นเต้นมากๆครับในคลิปนี้เพราะเราจะได้เล่น ถ้วย major ถ้วยแรกครับแล้วก็เป็นอาจจะเรียกว่าเป็นถ้วย major ไหมเป็นถ้วย minor ป่ะผมไม่ชัวร์เหมือนกันเรียกว่าเป็นถ้วยรองแล้วกันเป็นถ้วยคาราบาวครับแต่ว่าเป็นถ้วยที่ไม่ใช่เป็นถ้วยแบบถ้วยน้ำพริกอะ <laughs> เรียกว่าเป็นถ้วยแบบถ้าเกิดสมมติว่าชนะก็เป็นเกียรติประวัติเราระดับหนึ่งสำหรับคาราบาวครับนั่นเองครับผมเอาล่ะเฮ้ย วันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแบบสถิติเล็กๆน้อยๆสำหรับคาราบาวครับนิดนึงครับว่า top scorer ตอนนี้เป็นใครโอ้โห อันดับที่1คือซาโดมาเน่ฮะ ยิงไป6ลูกครับเล่นไป2นัด เล่นไป2นัดยิงไป6ลูกเกินไป อันดับที่2ครับโอลี่วัตกิ้งครับแล้วก็อาร์มสตรองนั่นเองฮะ ทีมอย่าง Salford city เนี่ยโคเวลนะติดอยู่อันดับที่13นู่นนะครับ3ประตูเลยอ่ะ โหถ้าเกิดอยากได้ดาวซันโวต้องยิง4ประตูในเกมนัดชิงซึ่ง <laughs> ไม่น่าได้ ไม่น่าเกิดขึ้นแน่นอนผมบอกเลย <laughs> น่าจะแย่นะฮะเอาล่ะครับผม วันนี้เราไปดูก่อนว่ามีใครบาดเจ็บหรือไม่ฮะ ที่ดูนะตรงนี้เนี่ยมีบาดเจ็บอยู่คือมาซินฟิสเหลือเวลาอีก5เดือน ก็น่าจะปิดเทอมยาวนะครับมาซินฟิสและที่เหลือก็ไม่มีใครบาดเจ็บ นั่นแหละฮะสิ่งที่เราจะต้องเผชิญคือแอสตันวิลล่าวันนี้ครับถึงแม้ชื่อชั้นของแอสตันวิลล่าถ้าเทียบกับวูฟถ้าเทียบกับคริสตัลพาเลซหรือว่าถ้าเทียบกับลิเวอร์พูลที่เราผ่านระยำมาได้เนี่ย ก็ ต้องบอกเลยว่าเราอาจจะไม่ต้องกลัวแอสตันวิลล่ามากแต่เราก็ต้องระมัดระวังให้ดีเดี๋ยวผมขอไปดูเช็คฟอร์มแอสตันวิลล่าหน่อยครับเราจะดูไอ้นี่ยังไงเอ่ยในส่วนของ ทัวร์นาเมนต์ของพรีเมียร์ลีกครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับดูซิ นี่ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับผมหาพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้เจอนี่ฮะ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอันดับที่1เนี่ยเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ตอนนี้ครับลิเวอร์พูลแมนยูอยู่อันดับที่3ไว้เฮ้ย แล้วมาดูแอสตันวิลล่าครับอยู่อันดับที่ แอสตันวิลล่าไปไหนอะ เฮ้ยอย่าบอกนะแอสตันวิลล่าตกชั้นหรือเปล่าเฮ้ยอันนี้เรื่องใหญ่นะ เราไม่ได้เจอทีมกับพรีเมียร์ลีกเหรอดูดิแชมเปี้ยนชิพเอ้าแอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่1ของแชมเปี้ยนชิพเฉยเลยเอ้ามันตกชั้นว่ะตั้งแต่ปีที่แล้วโหไม่ได้อัปเดตข่าวเอาว่ะผมไม่กลัวแล้ว ผมว่าเจอกับแชมเปี้ยนชิพประเด้ไม่ใช่พรีเมียร์ลีกอะนะ <laughs> เอาล่ะทุกคนผมบอกเลยวันนี้เราฮึกเหิมเล็กน้อยแล้วเราไปลุยกับแอสตันวิลล่ากันเลยดีกว่านะครับจัดไป ผมบอกเลยว่าคือตัวอนาคตครับแล้วก็ทางด้านของเชิญบูนี้ลงเป็นตัวจริงก่อนเพราะเอาประสบการณ์ครับมีแจ็คกริมเมอร์นะมีเซบาสเตียนชาวตรงกลางโทเวลกับไวท์เฮาส์ แล้วก็มีเคสโกเวลเป็นหน้าต่ำแล้วกันนะครับทางซ้ายเนี่ยโทมัสซันเต้นะทางขวาก็เป็นเจอราร์ดวาเลนตินครับส่วนตัวสำรองเนี่ยก็จะมีเฮนเดอร์สันชินี่ครับ เจมส์ดอสวันนี้ผมพักแล้วก็เป็นด้านฮอกกี้ลงแทนแล้วกันนะครับผมเอาล่ะแล้วก็ไอ้ดุมที่เราซื้อมาปั้นขายก็คือโคราโดครับวันนี้ผมอยากให้มันลงเป็นตัวสำรองด้วยแทนเฮนเดอร์สันไปเลยแล้วกันนะครับเฮนเดอร์สันเนี่ยผมจะปล่อย fade ออกไปแล้วเพราะว่าเขาอายุเยอะมากๆแล้วผมว่าการที่จะให้ลงเป็นตัวจริงมากๆคงไม่ไหวครับเอาล่ะทุกคน นัดชิงชนะเลิศกับแอสตันวิลล่านะครับผมวันนี้เราไปลุยกันเลยนะครับที่เวมบลีย์นั่นเองฮะ เอาเลยครับผมถือว่าเป็นนัดที่สำคัญมากๆนะครับผมและก็เป็นนัดที่ตื่นเต้นมากๆเพราะว่า เราได้มาเยือนเวมบลีย์นะครับโหแล้ววันนี้ต้องเจอกับแจ็คกิริชนะครับ
Would Alex O'Neill
ยังไม่ย้ายไปไหนครับโอ้โหถือว่ารักทีมจัดนะครับยอมตกชั้นมากับแอสตันวิลล่าเฉยเลยฮะ และนี่ก็คือ Salford city ครับ มาเล่นที่สนามกลางครับสนามของประเทศอังกฤษครับ วันนี้เจอนักเตะที่ชื่อชั้น ทีมชาติอังกฤษหลายๆคนครับไม่ว่าจะเป็นไทรอนมิงหรือแจ็คกรีลิชนะครับ ก็ทั้งสองทีมบากบั่นมาค่อนข้างยาวนานแต่บอกเลยว่าความลำบากเนี่ยมาจากซัลฟอร์ดทุกนัดนะ <laughs> กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าเอาเรื่องนะฮะ แล้ววันนี้ครับก็เป็น นัดชิงที่น่าจะสมศักดิ์ศรีนะเพราะว่าถึงแม้จะซัลฟอร์ดจะเป็นรองบอลแต่ก็อย่าลืมนะครับว่า ทะลุมาแต่ละทีมนี่ก็ไม่ธรรมดาครับ11ตัวจริงของซัลฟอร์ดก่อนครับจอร์แดนอาร์เชอร์ครับเป็นผู้รักษาประตูตัวเก่งของเราครับมีแจ็คกิมเมอร์ครับแบ็คขวาเนธานสมิธคู่กับจอร์แดนเทิร์นบูครับตูเร่แบ็คซ้ายเซบาสเตียนชาวนะครับอยู่กลางรับครับมี ริชชี่โทเวลกับไวท์เฮาส์เป็นคู่กลางครับเคทโกเวลหน้าต่ำครับแล้วก็มีโทมัสซันเต้ซ้ายวาเลนตินขวานั่นเองครับน่าจะเป็นผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่า ปกติเนี่ยในส่วนของคาราบาวครับเนี่ยคู่ชิงก็น่าจะมีทีมพรีเมียร์ลีกติดมาแต่นี่เป็นแชมเปี้ยนชิพกับลีกวันนะส่วนแอสตันวิลล่าครับผู้รักษาประตูมาเป็นอิมิเลียโนมาติเนสครับเฟเดริกกาลเบิร์ตนะครับมีไทรอนมิง โบยานเองเจลนะครับแล้วก็มีเป็นกลางรับคู่ครับเป็นไลเมอร์ครับกับแม็กกินนะแจ็คกิริตซ้ายซานิโอโลครับหูแล้วก็ตาเร่ทางขวานั่นเองนะครับผม ซานิโอโลนี่ย้ายมาส่งตรงจาก อิตาลีเลยนะครับเนี่ย เอาละครับผมเกตโคเวลครับเด็กหนุ่มวัย 17 วันนี้จะมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์และเกมเราจะเริ่มที่เวมบลีย์ครับเคลียร์บอลศึกคาราบาวครับ เอาละครับผมทั้งสองทีมบากบั่นกันมาตั้งนานกว่าจะได้เข้าชิงครับเราดูวันนี้ครับจะคู่ควรมากแค่ไหน สมิธแทงเข้ามาแล้วแจ็คกิริตัดได้สวยๆตรงนี้และจะได้สวนหรือเปล่ายังไปไม่ได้ครับออกขวามาแต่ว่าตูเร่เก็บได้สวย ตั้งใกล้ๆที่เซบาสเตียนชาวยกออกมา แม่นนับมาที่จอร์แดนเทิร์นบู ทิมมาสวย ตูเร่ออกให้อาซันเต้มาอาซันเต้และความเร็วตรงนี้เลื้อยเข้ามาอาซันเต้เลื้อยเข้ามาแล้วอาซันเต้รออยู่อาซันเต้ส่งต่อให้เขตโคเวลแล้วเขตโคเวลไม่ได้พร้อมจะเล่นนะเปิดออกซ้ายไปค่อนข้างแม่นนะให้ตูเร่และจะได้สวนกลับบ้างครับตูเร่เปิดติดโอ้โหตรงนี้ครับพลาดเองแล้วส่งมาหลุดถึงซานิโอโลตอกส้นมาแล้วตรงนี้โอ้โห เทิร์นบูครับโอ้เอาเรื่องจริงๆเอาแล้วส่งมาติดอีกแล้วยังไงยังเขี่ยวมาได้ที่สมิธครับ ส่งใกล้ๆให้แจ็คกิมเมอร์และแจ็คกิมเมอร์ส่งต่อมาชิงกัน 2-1 และต่อมาที่วาเลนตินเปิดติดอีกโอ้โห สาดขึ้นมาตรงกลางๆแล้วมงเก็บได้ครับที่ซาดิโอโลไลเมอร์แล้วไลเมอร์ช้าไปเจอบีบ ส่งใกล้ๆให้ตรงนี้ครับแล้วออกมาด้านซ้ายพลิกมาสวยลิชี่โตเวลออกไม่ได้ครับลิชี่โตเวลยังโดนเตะโอ้โห เข้าอย่างนี้ลิชี่โตเวลถือว่าดิ้งจะจัดแต่ว่าไทรอนมิงพวดจะจัดผู้ตัดสินไม่ให้ใบเหลืองอะ โคเวลยังรอเพื่อนเติมแล้วโคเวลหลุดขึ้นมาขอยิงขวาเองแล้วโดนปัดออกไปที่มาติเนสโห ขืนตัวเองนี่อย่างดีนะตรงนี้ขืนได้นานมากครับและได้กดดูว่าเข้ากรอบหรือไม่โอ้บอลมันพุ่งเข้ากรอบนะครับเนี่ยแต่ว่ามาติเนสนี่ยังไม่หลับนะครับ แล้วเปิดเข้ามาครับเข้ามาตรงกลางเชิญบูได้ควิดโอ้โหควิดเต็มๆแต่ว่าเข้าที่มือมาติเนสแล้วก็หมดครึ่งแรกไปเลยครับ โอ้สูสีครับคู่นี้บอกจริงว่าผมเล่นเองยังไม่รู้เลยว่าใครจะชนะครับเพราะว่าด้วยอาการจบสกอร์รวมถึง การครองบอลนี่น่าจะสูสีกันพอสมควรแล้วเดี๋ยวมาชมครึ่งหลังกันต่อครับในศึกคาราบาวครับรอบชิงที่เวมบลีย์ แจ็คกิมเมอร์เลี้ยงขึ้นมาเองไม่มีใครมาต่อกรตรงนี้แล้วจะส่งเข้าในได้อยู่ครับโอ้โหยังเก็บได้อยู่ที่เซบาสเตียนชาว เข้ามาตรงกลางเขตโคเวลส่งต่อให้เทเวลลิชชี่โทเวลแล้วลิชชี่โทเวลจะแหวกลิชชี่โทเวลจะแหวกไม่ได้ครับเจอความคล่องตัวของทีมฝั่งตรงข้ามมันก็มาเล่นงานครับเขตโคเวลส่งง่ายๆส่งให้ลิชชี่ลิชชี่ส่งต่อไม่ได้บอลทะลักมาถึงซาเต้ให้ลิชชี่แต่ลิชชี่ปั่นขวาติดอีกโอ้โห จะโดนสวนกลับที่ซานิโอโลเหมือนกันเข้าตรงกลางที่ซามาต้า กริมเมอร์ออกมาด้านข้างสู่เอเลียตไวท์เฮาส์แล้วโหลูกนี้เหมือนจะได้หลุดมาสวนกลับแล้วสวยงามเอเลียตไวท์เฮาส์ดูลูกนี้จะขึ้นมาดีแค่ไหนครับเอเลียตไวท์เฮาส์รอเพื่อนเติมส่งกลับมาลิชี่โทเวลแปรขวาติดบล็อกอีกโอ้โหและยังไงครับบอลมันออกมาด้านข้างเก็บได้ที่กริมเมอร์เอเลียตไวท์เฮาส์ ส่งต่อกลับเข้ามาตูเร่แทงเข้ามาลิชี่สองคนยังเล่นลำบากครับตรงนี้ลิชี่ต้องวนออกไปเพื่อนไม่ได้รอรับบอล แล้วตรงซานิโอโลโดนไปและหลุดตรงกลางมาเซบาสเตียนชาวอ้อมหลังมาแต่ว่าเขตโคเวลเก็บได้เขตโคเวลรอเพื่อนเติมครับ โคเวลรอเพื่อนเติมเปิดติดเซบาสเตียนชาวแล้วโอ้โหไม่คือแต่ละคนนี่แม่งช่วยกันดีเหลือเกินนะ อะไรครับผมจะเอาทางด้านของ แอสตันวิลล่าจะมีการเปลี่ยนตัวครับแมตตี้แคชลงมาแทนมาเลเซีย รวมถึง Salford city ก็จะมีการขยับเช่นเดียวกันครับเอาทางด้านของเขตโคเวลออกไปถือว่า เอาตัวหลักออกไปแล้วเอาเป็นโคราโดลงมาแทนครับ แล้วแม็กกินช้าไปโอ้โหเจอแปะลูกนี้สวยงามมากออกด้านขวาไปสวยให้เจอราดวาเลนตินเจอราดวาเลนตินขึ้นมาแต่รอเพื่อนเติมเจอราดวาเลนตินส่งต่อมาให้ทางด้านโคราโดแล้วหลุดขึ้นมาโคราโดเปิดเสาสองให้ซันเต้พักอกลงมาซันเต้ยิงด้วยซ้ายแล้วก็เรียบร้อยไป 1-0 เลย โอ้โหสัมผัสแรกของโคราโดถามจริงครับเปิดมาอย่างแม่นๆเลยแล้วเป็น1-0นะครับจาก Salford city ครับโอ้โห นี่ฮะคือเปิดด้วยขวาแม่นจัดๆนะเปิดโค้งเข้ามาซันเต้เอาบอลลงด้วยขวาก็นิ่งเหลือเกินแล้วลงยิงด้วยซ้ายโอ้ย และจะเตะยาวๆขึ้นมาครับเชิญบูมาปะทะแต่ว่าซานิโอโลก็มีความสูงใหญ่พอสมควรนะ ตาเร่ยกขึ้นมาตรงกลางซามาต้า เจอกับเซบาสเตียนชาว วันนี้เซบาสเตียนชาวเล่นดีเหลือเกินครับ ปะทะมาก่อนซามาต้ากระดกมาไม่รู้ล้ำหรือเปล่าและตรงนี้หลุดขึ้นมาแมตตี้แคชแมตตี้แคชยังโอ้โหทำอะไรไม่ได้แล้วม้วนกลับมาแมตตี้แคชเปิดกลับมาให้แจ็คกิริชยังไงอะตรงนี้แจ็คกิริชยิงและตรงนี้ต้องปัดไปที่จอร์แดนอาร์เชอร์โอ้โห หวาดเสียวจริงๆครับลูกสุดท้ายไม่ล้ำหน้ากระดกขึ้นมาครับโอ้แต่ว่าต้องชมครับเกมรับของซัลฟอร์ดนี่ก็ช่วยกันดีเหลือเกิน เอาเปิดไม่ดีโคลาโดไปเองหรือเปล่าโคลาโดออกขวามาโหโคลาโดหลุดมาแล้วโคลาโดยิงด้วยขวาและติดไปครับโอ้โหเอมิเลียโนมาร์ติเนสช่วยได้แล้วจะเข้ามาด้านในอีกทีต้องสาดทิ้งโอ้โห ของบอลแล้วตรงนี้ไม่เล่นรีบอะไรครับเอาผลสกอร์ คืนไปที่ผู้รักษาประตูแล้วโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห เอาชนะจนได้ครับทางด้านของ Salford city ครับเป็นปาฏิหาริย์ของเขาเลย เรียกว่าเป็นปีที่ปาฏิหาริย์มากครับเพราะว่าเขาเนี่ยบากบั่นมาถึง เรียกว่านัดชิงชนะเลิศของ ถ้วยคาราบาวครับเนี่ยไม่ใช่ว่าผ่านทีมกากๆแล้วคือผ่านแต่ทีมเก่งๆมาแล้วมาได้แชมป์ครับ โอ้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ miracle มากๆอะ ถือว่าได้รางวัลตอบแทนแล้วครับในส่วนของถ้วยแชมป์ครับเป็นถ้วยแชมป์แรกนะครับ ถ้วยแชมป์รางวัลแรกนะครับของจอห์นบอสจูเนียร์ด้วยครับถ้าไม่นับกับลีกนะ ถือว่าเป็นถ้วยแชมป์แรกครับในรายการใหญ่ฮะ โอ้โหแฟนบอลก็ต้องแบบ โอ้โหถือว่าเป็นก้าวใหญ่ก้าวสำคัญนะสำหรับ Salford city ในชุดนี้ครับ เป็นทีมลีกวันแท้ๆครับขึ้นมาต่อกร และได้แชมป์คาราบาวครับเฉยเลยครับและนี่คือ สีหน้าของทีมผู้บุกเบิกครับรวมถึงกัปตันทีมของเราครับเอเลียตไวท์เฮาส์ครับกำลังชูถ้วยคาราบาวครับนั่นเอง
Yeah, it's been a long, long road to get to this point. They're going to celebrate now, certainly celebrate long into the night, I think.
ถือว่าเป็นแชมป์แรก เป็นแชมป์ใหญ่แชมป์แรกแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นได้ดีและวันนี้เนี่ย นักเตะอย่างแอนดูชินี่ครับที่ย้ายฟรีเข้ามาครับรวมถึงจอร์แดนอาเชอร์ผู้รักษาประตูย้ายฟรีครับ ก็ค่อนข้างที่จะ มีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะครับรวมถึงจอร์แดนอาเชอร์นี่แหละครับที่เป็นประตูที่หนึบเหนียวมากๆครับสำหรับ Salford city และแชมป์เป็นของซัลฟอร์ดครับวันนี้ในศึกคาราบาวครับนะครับ ถือว่าโคตรภูมิใจเลยเว้ยเฮ้ย เอาละครับผมภารกิจอีกหนึ่งอันเราผ่านไปเรียบร้อยนะครับถือว่า oh my god นะครับไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวเราไปดู prize pool ทัวร์นาเมนต์กันหน่อยสิอุตส่าห์ฝ่าดงมาเล่นถึงรอบชิงและดูทัวร์นาเมนต์ prize pool money ครับว่าเท่าไหร่ไปดูกันสิ ฮึบโอ้โหแค่ เล่นมาตั้งนานกูได้120,000โอ้โห ผมบอกเลยนะว่าคาราบาวครับผมจะไม่เล่นจริงจังอีกต่อไป <laughs> จะไม่เล่นจริงจังอีกต่อไปนะครับไม่เอาเด็ดขาดครับโอ้โหดูมันทำกับเรา ผมนึกว่าจะได้สัก 1M หรือไม่ก็แบบ 900,000 อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหนี่ผมว่า 800,000 900,000 นี่ผมก็รู้สึกว่ามันน้อยนะให้120,000 what the fuck ได้แต่ trophy ไงแต่ว่าเงินแม่งไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับโห เดี๋ยวไปดูเงินค่าเหนื่อยของเราตอนนี้เนี่ย ไม่ติดลบแล้วเราได้ profit เข้ามาเป็น 50,000 ครับถือว่าดีนะ ตอนแรกมันติดลบอยู่น่าจะเป็นเรื่องของหลายๆอย่างครับ scout ค่าใช้จ่าย scout ค่าใช้จ่าย player นู่นนี่นั่นนะครับตอนนี้ผมขอไปดูหน่อยว่าเสื้อใครขายดีสุดอุ้ยเกตโคเวลว่ะเฮ้ยเด็กหนุ่มอายุ 17นะครับขายดีสุดและอันดับที่ 2 เป็นโคราโดครับที่เซ็นมาใหม่แล้วก็นิวตันนะครับโอ้เด็กหนุ่มที่ เรานำขึ้นมาจาก academy ครับก็ขายดีนะ โอเคครับถือว่า เป็นซีซั่นที่ผมว่าประสบความสำเร็จแล้วจะให้ประสบความสำเร็จอีกนิดนึงก็คือการเลื่อนชั้นขึ้นไปแต่ตอนนี้เนี่ย ที่ 2 มันก็กัดไม่ปล่อยครับ72 แต้มนะครับตาม 74 แต้มนะครับก็โอ้โหตามไม่พักเลยเว้ยเฮ้ย เอาละครับผมก็มีดีลส่งเข้ามาครับเป็นดีล International Management Offer ครับมาจากทีมชาติอะไรอ่ะแคนาดาเหรอโหยอยากให้เราไปคุมทีม 12 เดือนครับแล้วก็ทำให้เข้าสู่ FIFA World Cup Qualify ให้ได้ แต่ผมคุมทีมอยู่สิไม่เอาดีกว่า เราจะทำทีมเลื่อนชั้นเนี่ยแล้วก็มีอะไรเนี่ยฮังการีกันเหรอไม่เอา น่าจะหมดแล้วครับ2ทีม เอาละทุกคนวันนี้เรามาเจอกับดอนเชสเตอร์ก่อนนะครับผมเป็นอีกหนึ่งทีมที่ อยู่อันดับที่เท่าไหร่เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ดอนเชสเตอร์ครับอยู่อันดับที่17แต่ว่า คือผมไม่ได้กลัวดอนเชสเตอร์หรอกแต่ที่กลัวเนี่ยคือกลัวปีเตอร์โบโรกับบาร์นสลีย์ที่มันอยู่อันดับที่2กับ3มันจี้ตูดมาแล้วครับคือเราปล่อยจอยไม่ได้แล้วก็ทางขวาเนี่ยเราดูที่ว่าวันนี้ปีเตอร์โบโรมันเจอทีมอะไรวะ ปีเตอร์โบโรวันนี้มันแข่งหรือเปล่าครับ น่าจะแข่ง อ๋อวันที่20ใช่ไหมเจอกับพอร์ตสมัธอันดับที่ พอร์ตสมัธอันดับ13โหมันก็น่าจะได้3แต้มนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เราก็ต้องหวังครับ3แต้มหนอๆเลยกับดอนเชสเตอร์ครับเอาล่ะ ไปเจอกันในบ้านของเราครับวันนี้ก็แค่ยำมันให้เละฮะจัดไป เอาละครับผมวันนี้เรามา
Three goals in three games, a nightmare for opposing defenders.
เจอกับ ทางด้านของดอนเชสเตอร์ครับ ก็มีนักเตะที่น่า จับตามองครับวันนี้
This is EA TV.
ทั้ง2ทีมก็ถือว่าอยู่ห่างกันค่อนข้างเยอะครับอันดับที่1อย่าง Salford และอันดับ
And welcome to a game that really should have pulses racing.
ที่เท่า ไหร่นะกลางตารางด้วยนะประมาณ17 ด้วยนะของดอนเชสเตอร์ครับถืออยู่ว่า
Every reason to believe this will be enthralling.
ไกลมากๆครับ แต่วันนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญเลยสำหรับ
My name's Derek Ray, and joining me for commentary on this game is the former Arsenal and England fullback Lee Dixon.
Salford city คือ การที่ต้องชนะและ เก็บ 3 แต้มไม่ได้เพราะว่าปี เตอร์โบโรกับบาร์นส ลีย์มันจี้ตูดมา แล้วครับ
And coming up for you very shortly, live action from League One.
นั่นคือสิ่งที่อันตราย สำหรับ ชุดนี้ฮะนี่ฮะ ซาลฟอร์ดซิตี้ครับ
Lee, this ought to be special.
อันดับที่1ก็จริงนะแต่ว่า 2-3 มันจี้ตูดมาส่วนดอนเชสเตอร์อันดับที่17ฮะอย่างที่ผมบอกไปไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่แค่อย่าแพ้ภัยตัวเองก็พอสำหรับนัดนี้ฮะ เข้าตรงกลางมา หลุดมาสวยแล้วจะดดกขึ้นมาตรงนี้ครับเก็บได้ที่สมิธสมิธเปิดติดไปละสมิธบังโอ้โหใหญ่กว่าเยอะสมิธออกขึ้นมาเองแล้วขึ้นมาที่ทางอาซันเต้ริชี่โตเวลและรอจังหวะเติมตรงนี้ใช้ความเร็วของอาซันเต้เหมือนเดิมครับนี่คือจรวดทางเรียบแล้วล็อกเข้ามาด้านใน อาซันเต้ส่งออกมาด้านข้างแล้วขายิงด้วยขวาตรงนี้โอ้โหขอกดเองเลยบอลมันไหลๆมาช้าๆเหมาะกับการยิงไกล
Poor technique, really.
นี่ฮะเลือกที่จะยิงแต่ประสิทธิภาพของการยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่บอลมันเฉือนหลังเท้าไปถ้าเกิดเป็นตัวอื่นผมว่าอาจจะดีกว่านี้
Should do better than that. Well, that was the chance.
อายุ 30 แล้วครับปีหน้าก็น่าจะหาตัวสำรองลิชี่โทเวลได้แล้วครับ นิวตันออกขวามา คาร์กต่อมาสวยงามมาก
Elliot Whitehouse.
ส่งให้วาเลนตินทางขวาหลุดขึ้นมาโอ้ล้ำหน้า
And onside, just as he was ready to pounce.
อุตสา ชิงกับดักก็ยังสวยงามครับ นี่ฮะชิงกับดักล้ำหน้าอย่างมันเอ้ย what ขอ VR ดูครับทุกคน มันล้ำหน้าตรงไหนครับ เฮ้ยนี่คือ VAR นะครับมันล้ำหน้าตรงไหนครับ EA ขอความชี้แจงด่วนครับนี่ไม่ล้ำหน้านะครับผมพันล้านเปอร์เซ็นต์นะ มันล้ำได้ยังไงอะโอ้โหดูเอาง่ายๆคือดูแค่แขนก็ยังไม่พ้นตัวกันแล้วครับเอาง่ายๆครับคือขาเนี่ยก็ยังไม่พ้นเฮ้ยมันล้ำยังไงขอคำชี้แจงครับ EA ลูกนี้เลยโอ้โหโดนโกงแบบเล็กๆครับตรงนี้น่าเสียดายมากครับโอ้เกือบจะได้ทะลุไปผู้ตัดสินยกธงเฉยเลย ความผิดพลาดตรงนี้ครับของ e-sport นะ และกระดกขึ้นมาครับโอ้โห
Snuffing out the danger. Can they take advantage?
มาถึงตรงตัวเร่แล้วปั๊มไปเป็นทุ่มของ ดอนเชสเตอร์ครับโอ้ยังงงตาแตกแล้วเป็นฟาวเฉยกูว่าแปลกๆแล้วครับมาถึงลิชี่โทเวลและลิชี่โทเวลเห็นไกลๆลูกที่แทงโอ้โหหลุดมาเป็นแผงเป็นยวงอาซันเต้โอ้ยจับจังหวะไม่ดีครับโอ้น่าเสียดายจะจัดแล้ว
The referee blows for a foul. Be the perfect counter-attacking opportunity. Or not. Getting right in their opponent's faces, forcing that hurried clearance, and a throw it'll be.
รอ เลอร์ครับโอ้ต้อง ทำการเตะ ทิ้งออกไป อะโอ้โหไม่ก็แต่เมื่อกี้แตะบอลไม่ดี มาแล้วจะเปิดขึ้นมาครับ เปิดขึ้นมาและตรงนี้เก็บได้โอ้โห
Into the box it goes.
เจอราร์ดวันตินส่งต่อให้คลาร์กแล้วคลาร์กข้ามมาเลยครับถึงอาซันเต้เอาบอลลงได้หรือเปล่าอาซันเต้เจอกับโอ้โหฮาริเดย์เวียงไปถึงในทานสมิธและตะวันต่อโอ้โหตรงนี้สวยงามมากครับแต่ตรงกลางไม่มีคนเติมรอเกตโกเวลเติมเสาสองเกตโกเวลโอ้โหได้ยิงตรงนี้
With the volley.
โอ้ my god ครับกระโดดยิงอย่างมิโลสลาฟโคเซ่แต่ว่าโอ้ลูกนี้มัน เป็นได้แค่ภาพจินตนาการครับแต่ว่าเรื่องจริงออกมามันออกไปไกลมากๆครับ ตอเลอร์ส่งให้แอนเดอร์สันอาซันเต้มาแย่งสวยแล้วส่งตอกส้นมาโอ้เราได้อยู่ที่ฮอกกินหลุดขึ้นมาฮอกกินเจอโอ้
Masterful.
โหสุดท้ายนี่กองหลังเข้ามาช่วยได้ทันเวลาจริงๆลิชชี่โทเวลเห็นทางซ้ายแทงไปสวยจริงๆส่งให้ซันเต้อาซันเต้ล็อกเข้ามาซันเต้ล็อกอีกทีซันเต้ปั่นด้วยขวาตรงนี้แล้วโหย
A two-goal cushion
ยอมแล้วตรงนี้ครับอาซันเต้
to keep the concentration.
โอ้โหยิงดีจริงๆครับ ต้องชมการ killer pass ของลิชี่โทเวลครับโอ้โหแทงมาตรงๆบรรจงให้อะ โอ้
Well, here's the replay.
คือ
Super fast counter-attack football at its best.
ดีครับแล้วตรงนี้เนี่ย ไอ้ฮอกกินครับพยายาม ที่จะไป
And the thunderous strike to beat the keeper hands down is absolutely brilliant.
คือไปบดไปบังกองหลังเขา ให้แล้วทีนี้เนี่ยซันเต้ก็เห็นประจวบเหมาะช่องมันเปิดครับล็อกเข้าขวาแล้วก็ปั่นด้วยขวาอีกทีโอ้โหตรงนี้ครับปั่นแบบ หมดคำบรรยายอะถือว่าสุดยอดอะ
Well, this
นิวตันเก็บได้ครับทดเวลามา4นาทีตอนนี้มา2นาทีแล้ว จอร์แดนอาร์เชอร์ครับสาดขึ้นมายาวๆส่งต่อให้ทอมคลาร์กแม่นด้วยฮะ
Shinnie.
อันโดชินี่ แล้วตอกส้นมาถึงฮอกกินหลุดขึ้นมาฮอกกินรอเพื่อนเติมไม่เร่งรีบแล้วฮอกกินออกซ้ายมา
Hawkins.
ให้ตูเร่ แล้วตูเร่เปิดมาเสาสองตรงนี้คูราโดของง้างหน่อยหนึ่งทีแล้วก็
And the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces, Lee.
น่าจะ หมดเวลาเรียบร้อยครับ Salford city ครับเปิดบ้านเอาชนะดอนเชสเตอร์มาได้ครับ
Start contrasted the
2-0 ครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเจอเรื่องแปลกๆค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้โหไม่ว่าจะเป็นกรรมการก็ดี
Too much firepower for their opponents.
การตัดสินแปลกๆนะครับผมก็ยังเอาตัวรอดมาได้ครับ
Turned out comfortable result in the end.
ทีนี้ก็ต้องมาดูกันนะต่อไปครับว่าจะรอดไปถึงแชมเปี้ยนชิพได้หรือไม่สำหรับ Salford city ฮะ เอาเลยครับผมก็มาดูตารางคะแนนสรุปกันหน่อยครับ39นัดนะครับผมเรามีที่79คะแนนครับ และก็ยิงไป68เสีย29นะครับผมก็ยังเป็นทีมที่เสียน้อยที่สุดในลีกนะครับไม่น้อยสุดสิมีอีกทีมหนึ่งก็คือลูตันทาวเสียเท่าเราเลยเฮ้ยลูตันทาวกองหลังมันดีได้แต่ต้องไปเยี่ยมเยือนหน่อยว่ากองหลังเขามีใครบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของปีเตอร์โบโรตามมาครับบาร์นสลีย์ตกอยู่อันดับที่4ครับหลังจากแพ้เรา ไม่ใช่แพ้เสมอมาก่อนหน้านี้แล้วก็ ฮาวซิตี้ครับขึ้นมาอยู่อันดับที่3ก็3 4 5 6เนี่ยมันขับเคี่ยวไม่ใช่3 4 5 6หรือว่า2 3 4 5นะครับคือขับเคี่ยวกันมันจัดส่วนเราก็จะฉีกคะแนนมา4แต้มนะครับ ก็ถือว่าเรามีติดครับติดนิดติดหน่อยนะโอเคครับก็เดี๋ยว part นี้ขอพักไว้เท่านี้ก่อนสำหรับ FIFA 21 Career Mode นั่นเองครับเราได้แชมป์และก็กำลังจะขึ้นสู่ แชมเปี้ยนชิพแล้วนะครับก็เป้าหมายคือการไปเจอกับแมนยูในโอลด์แทฟฟอร์ดอ่ะ <laughs> ผมบอกเลย ผมอยากไปเจอทีมรักผมนะครับเรียกว่าทีนี้แหละผมบอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปด้วยนะครับผมรับชมให้มีความสุขสนุกกับการเล่นเกมครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายกดไลค์ด้วย